สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ มาโปรแกรมด้านดีกันเนาะ เย่เช้านี้แล้วทำอะไรกันไปบ้างแล้วคะ มาตั้งโปรแกรมด้านดีกัน มาตั้งโปรแกรมด้านดีกันลูก มา ใครมาแล้วทักทายหน่อยเร็วนะฮะ เช้านี้คุณตาก็ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะคะแล้วก็ให้ความรู้ดีๆกับผู้คนนะคะ ตรวจสอบการทำงานของตัวเองว่าเอ๊ะเราเพิ่มเติมอะไรได้บ้างนะคะแล้วก็ตักบาตรทำบุญเรียบร้อยรวมถึงกำลังมา โปรแกรมกับพวกเราอยู่ตอนนี้แหละนะคะโอก็ทำไปหลายงานแล้วนะคะวันนี้ <laughs> เท่านี้เราจัดเวลาเป็นนะคะเราก็จะทำอะไรที่มันจะสำเร็จง่ายฮะ ต่อให้คน ที่เขาทำไม่ได้มาบอกว่าเฮ้ยคุณหรือคนที่เขามาปักปั๊มนะคะว่าร้ายใส่ครูนะคะเราเป็นคนฉลาดมากเราจะมีวิจารณญาณนะคะว่า แม้แต่คนนั้นจะเป็นครอบครัวเรานะคะคนที่แค่รู้ผ่านๆไม่ได้รู้จริงนะคะ คุณก็จะคิดได้ว่าสิ่งที่ครูสอนมันดีต่อคุณหรือเปล่านะคะแล้วครูให้เราไปทำร้ายอะไรใครไม่มีนะคะทุกอย่างล้วนแล้วแต่ปลุกพลังให้ตัวเราทั้งนั้นถ้าเราสังเกตดูว่า ในแต่ละวันที่ครูมาค่ะเพื่ออะไรคะเพื่อมาสร้างขวัญและกำลังใจแล้วก็ให้เราได้สร้างพลังนะคะกับตัวเราเองอย่างชัดเจนเพราะว่าเราเองจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง คุณมายุรีบอกเขียนใบสั่งจักรวาลค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะเขียนตามสูตรที่ครูบอกหรือเปล่านะคะ สบายๆนะเขียนแล้วนะคะก็พับเก็บได้เลยเอาไปซ่อนได้เลยนะคะ เอาไว้อีกสักปีหนึ่งค่อยมาดูใหม่นะคะแล้วก็ระหว่างนี้ยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งนะคะ การตั้งโปรแกรมด้านดีของตัวเรานะคะคุณจะไม่ค่อยได้ยินเสียงลบๆหรอกจริงจริงๆเลยนะคะถ้าคุณยังได้ยินเสียงครอบครัวคุณพูดลบได้ จริงๆแล้วเขาพูดลบ มา หรือคุณบวกขาดไม่ได้ต่างหากนะคะทุกสิ่งที่คุณได้ยิน คุณสามารถบวกขาดได้ถ้าคุณอนุญาตตัวคุณนะฮะแต่ถ้าคุณสามารถตีทุกสิ่งให้ลบได้โอกาสการเปลี่ยนชีวิตก็ยากนะฮะยากนะคุณรู้สึกว่าทุกครั้งที่เรามีคนว่าเนี่ยเราไม่ได้รู้สึก เสียใจนะแต่เรารู้สึกว่าเราต้องพัฒนาตัวเองนะคะมากยิ่งขึ้นแป๊บหนึ่งนะลูกพี่เต้ พี่เต้จ๋าแมวออกจากบ้านจ้ะ <laughs> ถ่ายทอดสดนะคะ อ่ะ โอเค มันอยู่ที่เรา พัฒนาหรือเปล่าเท่านี้เรา ไม่ จริงๆนะต่อให้คนพูดบวกไงเราก็เอาไปลบได้อยู่ดีนะฮะต่อให้คน พยายามให้กำลังใจเรายังไงเราก็พาตัวเองหมดพลังทุกทีไปนะคะนั่นเป็นเพราะ เราเองนะคะเลือกที่จะ ไม่ได้เปลี่ยนตัวเองมากกว่านะคะนั่นจะเป็นเหตุผลที่ครู ก็สร้างสติ แล้วก็พัดไปสู่สิ่งดีงามที่ครูไม่เป็นได้ ครู ทำร่วม เคยพูด วันนี้ถ้าเรา สิ่งหนึ่งที่เราจะพบไปได้ก็คือความ เลย การเริ่ม ได้ไหม ไม่ต้องเสียงานตอนโมนากับพันในกระ เหมือนครูเลยเป๊ะเลยนะคะถ้าจิตเราบริสุทธิ์ที่ดี ก็ได้กับครู ของ ศาสนานะแต่ ถ้าในวิทยาศาสตร์ก็คือได้สุขภาพได้เจริญจิตเจริญใจดีมากนะคะแต่ในพุทธศาสนาเนี่ยการทำบุญเนี่ยถือว่าการนั่งสมาธินะคะถือว่าสูงสุดนะคะยิ่งกว่าตักบาตรอีกดังนั้นเนี่ยการนั่งสมาธิมีข้อดีเยอะมากนะคะวันนี้เราจะตีความหมายด้านดีอย่างไรกับชีวิตเรา ลองเลือกนะ เพราะวันที่เริ่มต้นไป แล้วก็ เราที่ตัดสินใจไม่คาด ไม่งั้นวันนี้คงเห็นว่าความรวยของตัวเองแม่งเป็นยังไงความสุขสบายแม่งเป็นไอ้ ได้เป็นไง เป็นไงล่ะนี่ถ้าไม่อดทนนะฮะ ไม่สร้างความเบิกบานตลอดเส้นทางในการสร้างชีวิตใหม่นะฮะไม่มีทางมีวันนี้นะฮะไม่มีทางจริงๆนะฮะถ้าครูสิตาไม่ลุกขึ้นมาสร้างความเบิกบานและลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองนะฮะรอว่าคนนั้นให้ไหมรอคนนั้นก่อนจะมี รอให้โอกาสมันดีก่อน เสียงสะดุดเหรออ่ะสักครู่หนึ่งนะ วันนี้ถ้าครูจานะคะ ตอนนี้เสียงชัดไหมคะ ชัดพิมพ์ชัดให้ครูหน่อยนะคะ ไม่ชัดบอกไม่ชัดนะคะครูจะย้าย เมื่อกี้เปลี่ยนสัญญาณดูก่อนว่าสัญญาณชัดไหม เราใช้เวลาร่วมกันไม่นานนะคะในตอนเช้านะฮะ <laughs> คุณรู้ไหมคะสวัสดีพี่ชมพู่นะคะ ไม่ได้ยินเสียงเหรอเดี๋ยวนะ <laughs> ไม่ได้ยินเสียงแม่ค่ะตอนนี้ได้ยินหรือยังนะคะเมื่อกี้อาจจะแบบรีเซ็ตสัญญาณวิ่ง สวัสดีพี่ชมพู่นะคะ ชัดเหรอ ทำไมของครูชัดล่ะชัดหรือยังแคนาดาชัดครูนกมาดามสมิธบอกชัดนะครูไม่ไรบอกชัดคุณจิรพรทองย้อยชัด โอเค อ่ะไม่รู้อ่ะนะ เนี่ยสุดสัญญาณแล้วลูก <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะคะอ่ะ ขออธิบายชัดเจนแล้วกันนะคะ โอเควันนี้ ที่สดทุกวันตลอดระยะเวลาเข้าปีที่4อะค่ะครูอยากจะบอกเราว่าเราต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองอะค่ะไม่มีใครสามารถทำลายโอกาสดีๆในชีวิตเราได้นะคะไม่มีใครสามารถทำร้ายเราได้นะคะถ้าใจเรา ยากนะคะ ถ้าใจเรา ความหมายลบนะคะทุกอย่างที่เกิดขึ้นต่อ ใครมาต่อให้ใครมารู้สึกว่าเราแม่งแย่มากเราพยายามตำหนิติติงเราให้เราแบบแย่มากนะถ้าใจเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันพัฒนาได้ฉันเรียนรู้ได้ เห็นไหมมันบวกขาดมันบวกที่ใจนั่นคือสิ่งที่ครูตั้งใจสอนพวกเราทุกคนนะและครูไม่ได้สอนแค่พูดเป็นทฤษฎีนะคะแต่ครูลงมือทำจนมีผลลัพธ์จริงๆนะคะจาก หนึ่งสู่ไม่รู้กี่สิบหลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ใช่แค่ตัวเอง ส่งต่อให้ลูกศิษย์ปลดหนี้ปลดสินมีบ้านมีรถในเรื่อง จากไปทีละแสน อาทิตย์ละ ธุรกิจ หลักล้านนี้ใช้เวลา ล้านหนึ่งเนี่ย เป็นระบบในการช่วยเหลือผู้คนถ้าคุณได้ศึกษาคุณคงจะรู้ว่า เยอะมากใจมากนะคะแถมเป็นเจ้าของแบรนด์คนเดียวที่สาบานนะคะให้ด้วยดังนั้นเนี่ยผลลัพธ์ กูไม่อยากเก็บไว้กูอยากส่งต่อให้กับผู้คนได้เปลี่ยนแปลงชีวิตให้เขาได้มีอาชีพดีๆทำเพราะถ้าเขาได้ทำอาชีพที่ดีเขาปีนทุกตึกค่ะวันหนึ่งจะเป็นวันของเขาจริงๆถ้าเขามีทัศนคติหรืออารมณ์ความคิดของเขาที่จะบวกขาดจริงๆนะคะถ้าวันนี้คุณไม่ลุกขึ้นมาบวกขาดจริงๆไม่มารับผิดชอบชีวิตตัวเองจริงๆคุณมามัวเซ็งเป็ดกับการเรียนรู้คุณบอกว่าจบแล้ว ยากมากไม่มีใครช่วยคุณได้ฮะเพราะประตู มันปิดนะมันตายแล้วดังนั้นคุณนั่นแหละที่ต้องเป็นคนที่นำเข้าสู่การเรียนรู้เอง ครูเป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้อยู่จนวันนี้ไม่เคยวันไหนครูหยุดเรียนรู้เลยนะคะ เพราะครูเชื่อว่า ผลลัพธ์ที่มันมีมากับครูตั้งแต่แรกครูแค่ขายไปจำความได้เลยว่า แค่ 10,000 เราก็รู้สึกว่าเราเปลี่ยนชีวิตแล้วอะจากคนเหลือ20 บาทอะ นึกออกปะและ มันก็ชัดเจนฮะในทุกๆวันนี้ผลลัพธ์ทุกอย่างบ้านทุกหลังรถทุกคันลูกศิษย์ครูที่เปลี่ยนชีวิตมันเป็นผลลัพธ์มากพอที่จะทำให้ครูกระโดดเชื่ออย่างสุดหัวใจดังนั้นขอบคุณอาจารย์แห่งนี้ ที่ ตลอดเวลาขอบคุณ จากสนับสนุนครูทุก ขอบคุณทุกโซเชียลมีเดียนะที่ให้การดูแลหลักครูดุจครอบครัวสนับสนุนในทุกด้านครูขอบคุณลูกศิษย์ทุกคนที่ลุกขึ้นมาสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่นะให้ครูชื่นมื่นในหัวใจว่าสิ่งที่ครูสอนทุกคนแม่งสามารถทำได้และเป็นไปได้ ขอบคุณทุกการจากไปของใครบางคน ขอบคุณทุกติชมค่ะที่ทำให้ครูมีพลังและพัฒนาตัวเองไปเสมอ คุณติ คุณนะ ขาด ในทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นดีมาเสมอ ขอบคุณทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะที่นำพาแต่สิ่งดีงามของขวัญมหัศจรรย์มาให้กับครูครูขอบคุณช่วงเวลาดีๆของครูในชีวิตในทุกวันที่ครูตื่นแล้วก็ได้ อยู่ต่อ ครูไม่เคยเสียใจในทุกวันที่ครูลา คนค่ะ คุณ จะขอบคุณอย่างไรเลยคุณได้เวลาล้านนะคะขอบคุณร่างกายของครูขอบคุณทุกอนุเซลล์ของครูที่แข็งแรงมาก ที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีทั้งภายนอกภายในร่างกายและจิตใจฮะครูสามารถส่งต่อสิ่งดีงามนั้นให้กับผู้คนมากมายซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตกัน ครูทำให้ทุกคนที่ได้เจอครูกลายเป็นคนที่โคตรโชคดีค่ะและพวกเขาที่เข้ามาหาครูทุกคนเป็น